สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN ชนะที่จะมาพูดคุยและในซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยกันแล้วนะครับ กับซีรีส์เรื่อง The Escape of the Seven นะครับ ในซีซั่นที่ 2 นะครับ ที่มา on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในชื่อภาคว่า Resurrection นะครับ หรือว่าการคืนชีพนั่นเองนะฮะ ก็บอกเลยว่าหลังจากที่ได้ดูไปแล้ว 2 ตอนนะครับ ก็เลยมารีวิวความรู้สึกหลังดูนะครับซีรีส์เรื่อง The Escape of the Seven Resurrection นั่นเองนะครับ ก็มาเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะคลิปนี้ spoil เต็มๆนะฮะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ดูซีซั่น1นะฮะก็แนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ และเช่นเดียวกันใครยังไม่ได้ดู 2 ตอนแรกนะฮะไปดูมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วมาพูดคุยกันนะครับ มาต้องบอกงี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัว 2 ตอนแรกของซีซั่น2ที่ไม่ผิดหวังเลยฮะ ทีมงานนี้ยังคงสร้างซีรีส์สุดเวอร์วังอลังการเล่นใหญ่รัชดาลัยที่ออกทะเลหลุดจักรวาลไปแล้ว ที่ยังคงสร้างความต่อเนื่องได้อย่างดีนะฮะ เพราะว่าอ่ะ recap สั้นๆก่อนนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นของซีซั่น1ก็คือมันเป็นเรื่องราวการตายของเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าบังนามีเนาะที่มันไปเกี่ยวข้องกับคน 7 คนแล้วก็บวกอีกเป็น10อะที่ทำให้แต่ละคนฮะต้องมาพัวพันกับเรื่องวุ่นวายนะครับและการล้างแค้นของคนคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าแมทธิวลีนะฮะที่ตลอดเรื่องเลยน่าจะเกือบค่อนเรื่องเลยเราก็เข้าใจว่าอ๋อแมทธิวลีครับมันคืออีควีโซนะครับหรือว่าคุณพ่อบุญธรรมของดามีนะครับที่ถูกใส่ร้ายติดคุกไปนะครับและได้ตัวประธานบังนะครับที่เป็นคุณปู่ของดามีมาช่วยไว้ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเลยเป็นการที่เราเข้าใจว่า ประธานบังมาช่วยอีควีโซมาแปลงโฉมเป็นแมทธิวลีแล้วก็คอยมาแก้แค้นไอ้7คนที่มีความเกี่ยวข้องกับการตายของหลานเขาซึ่งระหว่างทางครับเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆมันมีอีกตัวตนหนึ่งที่เป็นบอสใหญ่ของเรื่องนั่นก็คือเคนะครับหรือว่าตัวชิมจุนซอกนะครับที่เป็นลูกชายของบริษัทใหญ่นะครับที่เป็นคนโรคจิตนะครับแล้วก็เป็นพ่อของลูกของตัวโมเนด้วยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันเป็นบอสใหญ่ที่ตอนนั้นคือตัวแมทธิวลีนะครับกับ the gang ก็คือตอนนั้นก็คือจะมีตัวประธานบังเนาะแล้วก็ตอนนั้นจะมีตัวคังกีทักนะครับที่ร่วมมือกันแล้วก็คอยมาจัดการกับเคแล้วก็อีก7คนนี้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตลอดทั้งเรื่องเราเข้าใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจนกระทั่งแน่นอนฮะคุณออมกีจุนในบทบาทของแมทธิวลีครับคนนี้มันไม่ใช่คนดีอยู่แล้วหลังๆเขาไม่เคยรับบทดีฮะก็เลยเฉลยมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมทธิวลีที่เราเข้าใจว่าเป็นอีพีโซครับมันคือเคครับหรือว่าคือชิมจุนซอกที่เรียกว่าสับขาหลอกอีกทีนึงนะครับแล้วเขาก็เลยหลอกทุกคนนะครับรวมถึงคนดูว่าเขาคืออีพีโซมาตลอดแล้วเขาก็มาเปิดตัวว่าจริงๆแล้วเขาคือเคนะครับแล้วเขาก็คอยเล่นงานทุกคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ คนที่เขาหมายหัวเป็นหลักเลยก็คือมินโดยฮอกนะฮะที่ตอนแรกเราก็งงๆว่ามินโดยฮอกเนี่ยในบรรดา7คนเนี่ยรู้สึกว่าคนเนี่ยเรียกว่าเกือบจะเป็นคนดีที่สุดแล้วแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับดามีน้อยที่สุดแล้วแล้วมันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเคจนเขาก็เฉลยมาครับว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้มินโดยฮอกของเราเนี่ยก็คือเป็นลูกชายตัวจริงของท่านประธานนะครับแล้วเคคือเป็นลูกเลี้ยงอะไรประมาณนี้ทำให้ไอ้เคมันเลยต้องการจะเล่นในตัวมินโดยฮอกเป็นหลักเลยแล้วซึ่งสุดท้ายก็เลยมาถึงฉากสุดท้ายของเรื่องนะครับที่เคก็คือพลิกเกมกลับมาแล้วก็จัดการโดฮยอกได้นะครับที่มันเข้าใจว่าโดนระเบิดตายบนดาดฟ้าไปแล้วแต่จริงๆก็คือตัวโดฮยอกอะรอดมาได้จากการที่ตัวคังกินทักแล้วก็อีฮวีโซตัวจริงครับมาช่วยเหลือเขาไว้นะครับแล้วก็โดดตึกลงมาแล้วก็จบแค่นั้นนึกว่าตายนะฮะส่วนอีก6คนที่เหลือนะฮะก็สมเป็นเรื่องนี้จริงๆนะครับเพราะว่าทั้ง6คนก็คือเดี๋ยวดีมั่งเดี๋ยวร้ายมั่งเดี๋ยวดีมั่งเดี๋ยวร้ายมั่งจนสุดท้ายคือพอถึงช่วง final แล้วก็วัดใจตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือทุกคนยอมที่จะแปรพักไปอยู่กับเคนะครับทำให้ในซีซั่นที่2ที่เปิดมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นเลยครับว่าตอนเนี้ย เค ก็ได้ปลอมตัวเป็นอีฮวีโซตัวจริงนะครับแล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณะว่าเขาเนี่ยแหละเป็นอีฮวีโซตัวจริงที่ปลอมตัวมาแล้วก็เป็นพ่อของดามีที่ต้องการจะจัดการตัวเคและที่สำคัญก็คือยังโบยความผิดให้โดฮยอกของเราอีกครับว่าจริงๆแล้วโดฮยอกก็คือเคหรือชิมยุนซอกที่ผ่าตัดหน้าไปนะครับทำให้ตอนนี้คือโดฮยอกของเราที่ถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตก็คือโดนใส่ความไปแล้วว่าเป็นตัวชิมจุนซอกหรือว่าเป็นเคตัวฆาตกรต่อเนื่องนะครับส่วนตัวแมทธิวลีนะฮะหรือว่าตัวเคตัวจริงเนี่ยก็คือแนบเนียนเลยว่าตัวเองเป็นอีฮวีโซนะครับแล้วก็เรียกว่าได้ทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วนะครับเพราะว่าเดิมอ่ะตอนซีซั่น1ก็คือหลักๆเขาตามหาเงินที่ท่านประธานบังซ่อนไว้นะครับซึ่งสุดท้ายเขาก็หาเจอมาได้เขาไปเก็บหุ้นชานซองมาเขาไปเก็บ เรียกว่าตอนนี้ทิกิทาก้าหรือว่าบริษัทของตัวแมทธิวลีเนี่ยหรือว่าตัวเคเนี่ยคือตอนนี้คือใหญ่มากคือแทบจะ ปกครองทุกอย่างได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็เอาไอ้6คนที่เหลือเนี่ยมาเป็นลูกน้องนะครับซึ่งเดี๋ยวไปลง detail ทีละคนแล้วกันนะครับทำให้ต้องบอกว่าตอนนี้ฝั่งเคก็คือถึงจุดสูงสุดของสิ่งที่เขาต้องการแล้วเหลืออีกนิดนึงก็คือมันจะมีบริษัทชื่อ Safe นะครับเป็นบริษัท web portal หรือว่าเป็นพวกอารมณ์คล้ายๆ Google อ่ะที่ตอนนี้มันใหญ่กว่าทิกิทาก้านิดนึงทำให้ตอนนี้เคก็เลยพยายามที่จะแบบว่าเฮ้ยอีกนิดนึงขอให้ไปรวบไอ้บริษัท Safe เนี่ยก็คือเขาแทบจะควบคุมทั้งประเทศได้เลยนะครับรวมถึงตอนนี้ก็คือพยายามผลักดันไอ้ตัวแอปใหม่ของเขาก็คือไอ้ Children Home อะไรของมันน่ะในการที่จะไปเอาข้อมูลของเด็กๆรวมถึงผู้ปกครองทั้งประเทศมาอะไรประมาณนี้ก็เลยเรียกว่าตอนนี้เคคือแทบจะพร้อมจะร่วงตลอดเวลาแล้วนะครับเพราะว่าเขาถึงจุดที่พีคแล้วเนี่ยตอนนี้รอฝั่งตัวเอกเอาคืนเลยนะครับทำให้ตอนนี้ สรุปนะฮะสรุปเข้าใจง่ายๆนะฮะชิมยุนซอกกับเคคือคนเดียวกันเนาะแล้วเขาปลอมตัวมาเป็นแมทธิวลีนะครับและตอนนี้แมทธิวลีก็แอบอ้างว่าตัวเองเป็นอีพีโซที่เป็นพ่อของดามีนั่นเองนะครับมาทีนี้มาพูดถึงมินดีฮอกมั่งนะฮะหลังจากที่เขารอดชีวิตนะครับมาจากการช่วยเหลือของคังกีทักนะครับแล้วก็การเสียสละชีวิตของอีพีโซตัวจริงนะครับวงเล็บ ไม่รู้ตายจริงหรือเปล่านะ <laughs> เรื่องนี้อย่าไปเชื่ออะไรมันไอฉากเหมือนจะตายจะตายคือต้องเห็นศพเท่านั้นไม่ดิ ต้องเห็นศพไม่พอต้องยิงซ้ำด้วยครับถึงจะตายจริงเพราะว่าบางทีเห็นศพก็ไม่ตายหรอกครับ ย้อนกลับมาก็คือมีคังกีทักมาช่วยเหลือไว้นะครับแล้วก็ตัวมินฮยอกก็คือพยายามที่จะหาทางในการเอาคืนเคแล้วก็กอบกู้ชื่อเสียงของเขามาซึ่งตอนเนี้ย เขารู้ตัวแล้วนะครับว่าเขาคือทายาทของบริษัทใหญ่นะครับแล้วก็เคก็คือเหมือนเป็นพี่น้องของเขาอะไรประมาณนี้แหละแล้วเขาจึงพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าตัวเองบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ไอ้เคเนี่ยยังมีชีวิตอยู่อะไรประมาณนี้ซึ่ง นอกจากตัวคังกีทักนะครับที่คอยมาเป็นโอ้โหเป็นคนที่คอยสนับสนุนเขามาโดยตลอดแล้วเนี่ยยังมีอีก2ตัวละครที่เข้ามาช่วยเหลือเขาคนแรกก็คืออาของเขาเองครับซึ่งทุกคนก็จะงงใช่ไหมครับว่าใครวะตอนเปิดตัวมามันก็คือไอ้ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของหอศิลป์น่ะนั่นแหละที่ไอ้ตัวมยองจีเขาไปแฝงตัวคนนั้นแหละครับ <laughs> เปลี่ยนทรงผมมาจำหน้าแทบไม่ได้ครับซึ่งเขาครับก็คือรู้ความจริงทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะมาเรียกว่าล้างแค้นให้พี่ชายของเขานั่นเองนะครับโดยการมาช่วยเหลือหลานของเธอเองก็คือตัวมินเนฮยอกนั่นเองนะครับและก็อีกคนนึงก็คือตัวผู้กำกับมิเชลนะครับที่ก็ตั้งใจจะทำหนังเพื่อเล่นงานทั้งโมเนแล้วก็เล่นงานเคอยู่แล้วครับก็เลยได้มาร่วมแก๊งนี้เป็นแก๊งอเวนเจอร์ในการไปจัดการกับเคนั่นเองนะครับซึ่งณตอนนั้นต้องบอกว่าตัวมินโดฮยอกก็คือใช้จังหวะ เรียกว่าฉลาดมากถือว่าเป็นการเดินเกมที่ฉลาดมากก็คือเขาก็บอกว่าอยากให้กูเป็นชิมจุนซอกมากใช่ไหมได้เดี๋ยวกูเป็นให้นะครับแล้วเขาก็เลยมีวิธีการแก้เกมใน EP 2 ที่เราก็เห็นแหละว่าสุดท้ายก็อยากให้เป็นนักปลอมตัวแม่งเลยนะครับแล้วก็ไปโผล่ออกหน้ากล้องให้รู้ว่า ชิมจุนซอกตัวจริงยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ไม่ได้ศัลยกรรมด้วยส่วนเขาเองก็จะได้แบบเปิดตัวอย่างสง่างามว่าเขาคือมินดูฮอกนะฮะเป็นคนที่บริสุทธิ์ที่ถูกใส่ร้ายนั่นเองนะครับแล้วก็เตรียมตัวไว้เลยคุณเคมึงโดนแน่อะไรประมาณนี้นะครับก็เลยฝั่งมินดูฮอกก็เรียกว่าพร้อมเต็มที่ในการที่จะเล่นเคคืนแล้วนะครับโอเคทีนี้เราจะมาพูดถึง6ตัวละครที่เหลือนะครับที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องรวมถึงตัวละครใหม่ด้วยนะครับมาพูดถึงคนแรกเลยนั่นคือกึมราฮีนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือก็เป็นประธานของทิกิทาก้าแหละนะครับที่ก็เรียกว่าไปเลียแข้งเลียขาเคตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วแหละสุดท้ายก็คือได้ทุกอย่างมาครอบครองแล้วนะครับและก็เรียกว่าเป็นมือขวาของเคอย่างเต็มตัวในช่วงแรกนะเพราะว่าก็คือเธอมาช่วยปลอมแปลงข้อมูลเกี่ยวกับสื่ออะไรพวกนี้คือเธอเป็นคนจัดการให้หมดเลยทำให้ทุกคนเชื่อว่า เคคืออีพีโซตัวจริงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนแรกไอ้ผมก็คิดว่าเอ้ยตัวละครนี้เดี๋ยวก็คงรอโดนลงโทษอีกแหละนะครับจนกระทั่งเขาก็มาพลิกเกมทีหลังว่าสุดท้ายอยู่ดีๆก็ มีความเป็นแม่หลงเหลืออยู่เฉยเลยนะฮะตรงนี้ต้องบอกงี้ให้ประโยชน์กับจำเลยก่อนคือในซีซั่นแรกเราก็พอเห็นแหละว่ามันจะมีฉากที่ประธานกึมอ่ะแกก็แบบมีความสงสารดามีมั่งมีความเป็นแม่อยู่นิดนึงจริงๆนะครับจนกระทั่งพอมาซีซั่น2ครับเขาก็ได้มาเปิดคลิปเป็นฉากที่ตัวเคกำลังจะฆ่าดามีนะครับซึ่งวงเล็บอีกทีนึง สรุปดามีตายจริงนะครับโดนยิงขนาดนั้นโดนโยนลงบ่อด้วยตายแหละมั้งนะ คิดว่าตายนะคงไม่ฟื้นที่หลังมั้งนะเรื่องนี้มันสับขาหลอกเก่งๆด้วยแต่ผมส่วนตัวผมว่าดามีตายจริงเพราะว่ามันจะเป็นปมสำคัญในเรื่องที่ทำให้ตัวละครหลายๆตัวสามารถขับเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือน่าจะตายจริงแหละแต่ว่ามันก็มีฉากที่เราทำให้เราเห็นแหละว่าดามีก็ยังรักแม่ของเธออยู่ถึงแม้ว่าแม่เธอจะชั่วสุดๆจะแบบโคตร <laughs> เรียกว่าเรียนคนจริงๆนะครับสำหรับแม่ดามีเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายก็คือเธอก็เหมือนกับเริ่มระลึก ความเป็นคนดีของเธอได้นะครับและเธอตัดสินใจที่จะลงโทษตัวเองรวมถึงที่จะเป็นคนที่ไปลงโทษเคและอีก5คนที่เหลือด้วยนะครับมันจึงเป็นกลายเป็นว่าตัวกึมราฮีกลับกลายมาเป็นคนดีอีกหนึ่งรอบนะครับและเรียกว่าเป็นตัวแปรสำคัญด้วยนะครับที่จะคอยช่วยเหลือฝั่งโดฮยอกแบบอ้อมๆด้วยประธานกึมอ่ะเหมือนเป็นไส้ศึกอยู่ฝั่งเคนะครับที่คอยเก็บกวาดหลักฐานเก็บกวาดสิ่งที่ฝั่งโดฮยอกพลาดไปซะมากกว่าซึ่งมันเลยทำให้รอบนี้ฝั่งโดฮยอกคือโคตรได้เปรียบเลยนะครับในการเอาคืนเคนะครับก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนบทบาทของประธานกึมจากหลังมือมาเป็นหน้ามือได้สุดๆจริงๆแต่วงเล็บอีกรอบนึง ไม่เชื่อ <laughs> ผมบอกเลยตัวละครนี้นะเดี๋ยวรอดูเลยกลางเรื่องเดี๋ยวต้องมีแบบพลิกอีกสักรอบนึงเป็นคนชั่วอีกรอบนึงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ถ้า ประธานกึมสามารถเป็นคนดีตลอดรอดฝั่งได้ก็ถือว่าก็ดีใจด้วยนะครับกับการเรียกว่ามาชดใช้บาปที่เธอก่อไว้นะครับและที่สำคัญฉากสุด OMG ของประธานกึมก็คือ อยู่ดีๆวิ่งไปโดนกับดักสัตว์งับขาปั๊บขาขาดแล้วก็ต้องตัดขาทิ้งสุดท้ายใส่ขาเทียมด้วยคือผมแบบ <laughs> เพื่ออะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจคือรู้แหละว่าต้องการจะแบบ เหมือนทิ้งหลักฐานให้เคเขาพอจะสืบได้ว่ามันมีคนทรยศคนนึงที่แอบเข้ามาในบ้านพักเขาแล้วก็ไปช่วยฝั่งโดฮยอกแล้วก็ถูกกับดักสัตว์หนีบขาอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าสุดท้ายคงมาโป๊ะหลุดช่วงหลังๆแหละหรือไม่ก็ช่วงกลางๆเรื่องแล้วก็สุดท้ายประธานกึมก็คงต้องทรยศโดฮยอกสักรอบนึงแหละเรื่องนี้เดาไปเหอะครับยังไงก็ไม่ถูกหรอกครับแต่ว่าสนุกดีที่ได้เดานะครับมาต่อกันอีกตัวละครที่เหลือนะฮะฝั่งยังจินโมเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าจริงๆเขาเป็นตัวละครที่ผมเรียกว่าถ้าลองจากโดฮยอกนะคนนี้ดูมีความเป็นคนสุดๆแล้วนะครับแล้วก็เขาก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักเนาะแล้วก็เรียกว่าหลังจากที่เขาสูญเสียคนที่เขารักไปแล้วก็ต้องการที่จะตามหาฮันนานะครับให้เจอซึ่งโอเควงเล็บขออธิบายก่อน ฮันนาครับก็คือลูกของโมเนกับเคนั่นแหละครับซึ่งตอนนี้ตัวฮันนามาหลบอยู่กับแม่ของตัวโมเนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีอยู่ช่วงนึงที่ตอนที่โมเนทิ้งลูกไปแล้วก็ฝากให้ตัวประธานยังครับเป็นคนจัดการนะครับคือประธานยังก็คือเก็บมารับเลี้ยงแล้วก็มาอยู่กับ คนที่เขารักนั่นแหละแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นครอบครัว3คนทำให้ตอนนี้เรียกว่าประธานยังอ่ะก็มองตัวฮันนาเหมือนลูกคนหนึ่งละกันซึ่งต้องบอกว่า ประธานยังก็คือตั้งใจจะแก้แค้นเคแบบสุดๆนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนื่องจากว่าเขายังหาฮันนาไม่เจอจึงพยายามที่จะยอมสวามิภักดิ์ไปก่อนนะฮะแล้วก็ คอยทำงานให้เคนู่นนี่นั่นแหละแล้วก็ล่าสุดก็คือถูกมอบหมายให้ไปเล่นการเมืองตอนนี้ก็เลยกลายเป็นนายกเทศมนตรีฝ่ายกิจการเมืองนะครับจะได้แบบคอยจัดการอะไรต่างๆให้เคนะครับและที่สำคัญก็คือ ต้องมาแต่งงานกับตัวโกมยองจีครับเป็นสามีของเธอไปด้วยนะครับทำให้ตอนนี้เรียกว่าประธานยังก็แบบว่าอยากให้กูทำอะไรทำแต่ว่ารอจังหวะกูเอาคืนละกันคุณเคนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเคเองก็ไม่ได้โง่ครับก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ประธานยังคือแบบมันพร้อมทรยศตลอดเวลาครับก็เลยให้ตัวโกมยองจีนะครับเป็นคนคอยเฝ้าดูเขานั่นเองนะครับซึ่งฝั่งโกมยองจีเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกทั้งสองคนของเธออยู่แล้วเป็นทุนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบพอได้ประธานยังมาเป็นสามีปุ๊บเรียกว่าโอ้โห happy ครอบครัวสุขสันต์นะครับเพราะว่าเธอก็ได้มีสามีมีทุกอย่างที่เธอต้องการแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้คือเธอพยายามที่จะแบบเกาะ พยายามที่จะรั้งสภาพนี้ให้อยู่ให้นานที่สุดนะครับรวมถึงการที่เธอจะต้องมาเป็นสายสืบคอยสอดส่องตัวประธานยังให้กับเคด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ทำทุกอย่างในเพื่อลูกจริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าหลังๆน่าจะเริ่มชอบประธานยังจริงๆด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะลงเอยยังไงกับตัวละครนี้นะฮะก็รอดูกันต่อไปนะครับส่วนโมเน่เนี่ยก็เรียกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งในซีซั่น1นะครับที่แบบว่าแหมบทชงมาเป็นนางเอกเชีย <laughs> แต่สุดท้ายก็คือ ก็อย่าลืมครับว่าโมเน่ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ร้ายมาตั้งแต่ต้นเนาะแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำให้ดามีคือแบบเจ็บแสบจริงๆนะครับเธอก็ยังทำการแสดงอยู่เป็นดาราดังอยู่นะครับแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับมินโดฮยอกอยู่ถึงแม้ว่าจะทรยศเขาไปเช่นเดียวกันนะครับและแน่นอนครับก็คือเป็นตัวละครตัวเดียวที่รู้ว่าลูกสาวของเธออยู่กับแม่นะครับแต่ว่าทีนี้ ลูกสาวกับแม่คือหายตัวไปอย่างลึกลับเหมือนกันทำให้เธอตอนนี้ก็เรียกว่า ไม่รู้ข้อมูลเลยว่าตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วแล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ยังทำทุกอย่างเพื่อประสบความสำเร็จอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นตัวละครเทาๆออกทางเข้มๆที่ก็ทำทุกอย่างเพื่อเคเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะมาพลิกบทบาทอีกทีตอนที่โดฮยอกของเรากลับมาหรือเปล่านะครับส่วนอีก2ตัวละครนะฮะอันนี้รวบๆเลยก็คือตัวชาจูรันกับตัวนัมชอนอูนะฮะสองสามีภรรยาตัวป่วนจอมแสบนะฮะก็เรียกว่าตอนนี้มาเป็นริ้วล้อของเคแบบเต็มตัวนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำงานทุกอย่างเพื่อเคเช่นเดิม โดยที่ตอนนี้ ตัวฝั่งสามีก็คือเป็นหัวหน้าสืบสวนภูมิภาคก็คือกลับไปเป็นตำรวจเหมือนเดิมส่วนตัวภรรยาก็ได้มาทำงานที่ทิกิทาก้านะครับก็อยู่กับตัวประธานกึมนั่นแหละครับซึ่งจุดหนึ่งที่น่าสนใจของ2คนนี้ก็คือโอเคเป็นริ้วล้อจริงแต่ว่าทั้ง2คนจะเป็นตัวละครที่ขับเคลื่อนด้วยเงินมาตั้งแต่แรกๆเลยแต่ว่าตอนนี้พอเขาได้ทุกอย่างแล้วกลับไปกลายเป็นว่าเขามีความรู้สึกที่ว่างเปล่ามากไม่รู้สึกถึงความสุขเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายก็คือก็ต้องมาเป็นริ้วล้อของเคอยู่ดีก็คือได้ตังก็จริงแต่ก็คือไม่มีอิสรภาพนะครับก็เลยเป็นอีก2ตัวละครที่ เรียกว่าแกว่งมาก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่สองคนนี้ก็เป็นตัวสร้างสีสันในเรื่องแล้วกันนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจมากนะครับ นั่นก็คือตัวฮวังชานซองนะครับที่รับบทโดยคุณอีจองชินนะครับวง CN Blue นะฮะในรอบนี้นะครับก็คือเขามาในบทบาทของประธานบริษัทเซฟนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ตัวเคต้องการจะกินรวบเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าต้องการอะไรมาทรงไหน แต่ว่าตอนนี้คือเขาพยายามเข้าหาตัวโมเนอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่างครับ ก็เลย มาคาดเดากันต่อนะครับว่าประธานบริษัทเซฟท่านนี้เนี่ยจะเป็นญาติฝ่ายไหนของใครมีความแค้นใครจะมาแก้แค้นใครหรือรวมถึงอยู่ฝั่งไหนกันแน่อีกนะครับเพราะเอาจริงๆตอนนี้ ต้องบอกว่า เคถึงแม้ว่าจะมีอำนาจล้นพ้นแล้วก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าเสียเปรียบมากเลยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ resurrection ขึ้นมาแล้วคืนชีพขึ้นมาแล้วเนาะส่วนฝั่งของตัวเขาเองก็มีคนรอจะทรยศเยอะมากรวมถึงตัวกิมราฮีนะครับที่ตอนนี้เรียกว่าเป็นปฏิปักษ์แบบลับๆของเคอย่างเต็มตัวนะครับและอ้อผมลืมพูดไป ในช่วง opening หรือว่าช่วงฉากเปิดของซีรีส์นะครับมันจะมีฉากที่ตัวอาโดฮยอกครับมีโล่เมดูซ่าขึ้นมาช่วยเหลือเขาใช่ไหมเมดูซ่าเนี่ยก็คือกึมราฮีเนี่ยแหละครับก็เลยแบบว่าเนี่ยโดนลุมแล้วนะตอนนี้เราลุมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาดูว่าประธานบริษัทเซฟเนี่ยจะมาฝั่งไหนอีกนะครับจะมาแบบโลแกนลีไหมอะไรประมาณนี้หรือจะมาแบบสุดท้ายมาเป็นพวกของตัวเคอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็คือต้องมารอรุ้นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปสำหรับ2ตอนแรกเนี่ยสำหรับผมนะผมชอบมากเลย <laughs> คือยังคงรักษามาตรฐานความแบบเวอร์วังอลังการความออกทะเลได้อย่างดีมากๆนะครับแล้วก็ยังคงทำให้เราลุ้นอยู่เรื่อยๆครับว่าเรื่องมันจะออกไปทางไหนนะครับแล้วก็ยังใช้มุก deepfake เทคโนโลยีสับขาหลอกตัดต่อมีการปลอมใบหน้าเหมือน Mission Impossible มาหมดเรื่องนี้มีทุกอย่างให้ท่านเลือกสรรนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ต้องมารอดูนะครับผมยังไม่เห็นว่ามันมีทั้งหมดกี่ตอนนะแต่ว่าถ้าเกิดเขารักษามาตรฐานความสนุกไว้สักประมาณนี้เรื่อยๆก็คิดว่าก็คงดูจนจบนะครับแล้วก็น่าจะเป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่คงจะเป็นซีรีส์ยอดฮิตของผม <laughs> ฝั่งความเวอร์วังอลังการนะฮะก็สำหรับใครที่ดู2ตอนแล้วนะครับก็มาพูดคุยเม้ามอยกันผมตกหล่นตรงไหนมาเสริมได้นะครับหรือมีอะไรสงสัยงงตรงไหน ใครคือชิมยุนซอกใครคือเคใครคืออีวีโซถามได้ครับมาเม้ามอยพูดคุยกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยกับซีรีส์เรื่อง The Escape of the Seven นะครับ Resurrection นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย